ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้กลับมาอยู่ในเกม European War กันอีกแล้วนะครับ ก็ต้องขอสารภาพเลยว่า จะตั้งแนวรบไว้แถวๆนี้นะฮะ ผมเผลอไป ไม่ได้เผลอไป ผมไปเล่นประเทศอื่นนะฮะใน save อื่น แล้วผมเผลอ save ที่อัดไว้ งานเข้านะครับก็ต้องมาเล่นใหม่นะแต่ก็โอเคครับ เล่นใหม่ก็ประสบความสำเร็จอย่างที่เห็นนะ สามารถยึด ประเทศเดนมาร์กได้เรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้ก็ กำลังยกลงมาตีเนเธอร์แลนด์ซึ่งก็เหลืออยู่สักกระโปกหนึ่งนะ กรุงอัมสเตอร์ดัมก็ได้แตก เรียบร้อยแล้วต่อไปคงต้องเดินหน้ามา ยัดฝรั่งเศสต่อนะครับ ก็มาเล่นกันเลย มา โอเค เดินกองทัพเรือ ไม่ใช่กองทัพเรือ กองกำลังของเรานี่แหละ ไฟยังไหม้อยู่เลยนะ แปลกเนาะอยู่ตรงนี้ไฟไหม้ขึ้นฝั่งไฟก็ไหม้นะ <laughs> ปกติแค่หนีก็จบนะครับโอเค ตรงนี้จะเป็นเมืองหลักที่เราจะใช้สร้างทหารไปบุกนะ โอเคพลปาระเบิดมา เรือนี้เดี๋ยวโยกขึ้นไป โอเคนะครับ ก็สำหรับเมืองพวกนี้นะ สร้างทหารเก็บไว้ไม่เสียหายนะ เพราะประเทศนี้ก็ยังไม่แตกนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเขาคือประเทศอะไร แต่เขายังไม่แตกนะเขายังคง เอกราชของเขาอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะโดนเล่นจนเหลือเมืองสักกระปิดหนึ่งก็ตาม เมืองน่าโดมากนะ เราจะได้สร้างแม่ทัพขึ้นมานะ โอเค จบกันเลย ยิงกันเละเทะนะ มันต้องรีบไปช่วย เหมือนจะป้องกันได้ เหมือนแล้วก็เหมือนจะโดนบุก แล้วก็เหมือนจะป้องกันได้อีกนะ ทุกอย่างมีขึ้นมีลงนะโอเค ยิง ปัง เนี่ย ใครที่ยังเล่นเกมนี้ไม่เป็นนะผมจะทำคลิปสอนไว้ก็แล้วกันนะ อาจจะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับ โอเค มันโจมตีไวมา โอเค ยกเรือขึ้นไป ยังไม่มีอะไรมากนะ ช่วงประมาณ100กว่า turn แรกยังเร็วๆอยู่นะ ต้องหลังๆนะ ตอนที่ประเทศเยอะๆนะ สามารถยึดครองเขตได้เยอะเนี่ย จะเป็นอะไรที่มันมากๆนะ เดี๋ยวปิดรูไม้ไหม ไม่ได้ปิดนะ โอเค มาประชิดละเคลี้ยงระเบิด บึม ไม่รู้ผมเคยอธิบายไปยังนะว่ายิ่ง ไอ้ขีดๆเหลืองๆเนี้ยขึ้นเยอะ ก็จะยิ่งโจมตีได้แรงขึ้นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพวกที่เป็นแม่ทัพ หรือว่าทหารปกตินะฮะ โอเคเหลือแค่รอคนเข้าไปยึด โอเคตรงนี้ก็มันติดแม่น้ำนะฮะ เราจะเดินทีละนิดทีละนิดนะฮะแม่น้ำ โอเคทหารประจันบาน ตรงนั้นเป็นเมืองที่เราใช้ผลิตกองทัพนะครับ จะกดยึดเมืองได้เพิ่มนะเดี๋ยวผมจะกระทำการเกลียนเมืองของพันธมิตรให้ดูนะฮะ การเกลียนนี่เป็นสิ่งที่ เราไม่ ควร ถ้าเขายอมให้เราเกลียนนะฮะ โอเคเดี๋ยวกองทัพเรือมา ก็ต้องเป็นเมืองที่เคยเป็นของศัตรูนะครับเมืองที่เป็นของเขาอยู่แล้วเราจะไม่เกลียน นะครับผม ก็ยังไม่มีอะไรมากก็จบไป ปืบปืบปืบ นะ โอเคตังก็เริ่มมีเยอะแล้วเขาไม่ยอมให้เรานะฮะ ไม่เป็นไรประเทศนี้ด้วยประเทศของเรา นะโอเค นี่นะฮะพอไม่มีแม่น้ำ จะสามารถเคลื่อนที่ได้ แบบ สังเกตว่าทำไมประเทศนี้ มันส่งทหารมามากนัก มันก็มีสงครามหลายที่นะมันมีทั้งกับฝรั่งเศสนะฮะที่ยกมาถึงนี่นะมันก็ต้องมากันประเทศตัวเอง ไหนจะไอ้สีเขียวนี่นะฮะซึ่งก็โดนระยำเละไปแล้วนะ แต่ยังไม่ล่มสลายไม่ทราบว่าเหตุผลอะไรถึงยังไม่ล่มสลาย นะซึ่งมันควรจะล่มสลายได้แล้วนะครับขอดูนิดนึงนะว่ามันเป็นเพราะเหตุผลอะไร ถึงทำให้ยังไม่ล่มสลายอ๋อ ยังเหลือเมืองอีก2เมืองนะ เมือง1เมืองนะโอ้แหลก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 เล็กน้อยแหลกเล็กน้อย โอเคเราจะขึ้นฝั่งนี้ไหมไม่ดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปขึ้นตรง แถวๆนี้เลยนะ ใกล้เมืองหลวงดี โอเคจบเทิร์น กล้องจับมาที่ตรงนี้นะไม่รู้เพื่ออะไร โอเค มา แหลก <laughs> โอเคจบประเทศนี้ซะ เรียบร้อยนะกำจัดโดยเรานะครับ <coughs> โอเคเดินกองกำลังมา เคลื่อนพลเคลื่อนพล โอเคเราจะเลิกผลิต ทหารเอาปกติเฝ้าไว้ นะพวกทหารชาวบ้าน โอเคส่วนกองเรือนี้มาเตรียมขึ้นฝั่งนะฮะ อ้าวเขามาต้อนรับแล้วนะครับ อุตส่าห์เอาทหาร รบแบบ นะ3นะระดับหนึ่งนะหรือเป็นทหารระดับหนึ่ง ทหาร มีหมด3ระดับนะฮะก็คือระดับหนึ่งจะมี1กองอาจจะมีแค่3คน